ใครจะคิดว่าข้าราชการครูธรรมดาคนหนึ่ง จะเคยถูกทวงหนี้รายวัน ทั้งที่เงินเดือนแค่หมื่นนิดๆ แต่เขาไม่เคยหนี ไม่เคยยอมแพ้ จนสามารถพลิกชีวิตปลดหนี้หมดใน ห้า ปี วันนี้เราจะพาไปรู้จักพี่นิด ครูบ้านนอกหัวใจใหญ่ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นสู้อีกครั้ง จุดเริ่มต้นของพี่นิดข้าราชการครูในบ้านนอก ถ้าพูดถึงข้าราชการครู หลายคนอาจจะนึกถึงภาพของคนที่มีรายได้มั่นคง ใส่ชุดข้าราชการเรียบร้อย ทำงานสอนหนังสือเด็ก มีชีวิตเรียบง่ายในต่างจังหวัด แต่สำหรับพี่นิด เรื่องราวมันมีมากกว่านั้นค่ะ พี่นิดเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งค่ะ อายุประมาณปลาย สี่สิบ แล้ว เป็นครูประจำที่โรงเรียนเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสาน โรงเรียนของพี่นิดไม่ได้มีตึกสูงหรือสนามฟุตบอลหญ้าเทียม แต่มีห้องเรียนไม้หลังเก่า มีลานดินหน้าเสาธงที่เด็กๆวิ่งเล่นกันตอนพักเที่ยง และที่สำคัญ ความอบอุ่นที่เงินซื้อไม่ได้ ทุกเช้า พี่นิดจะตื่นตั้งแต่ตีห้า ล้างหน้า แปรงฟัน หุงข้าวให้ลูกกิน แล้วขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าๆ ฝ่าลมเช้าไปโรงเรียน เส้นทางที่เขาไป บางช่วงก็เป็นถนนลูกรัง บางช่วงเป็นถนนคอนกรีตที่เป็นหลุมเป็นบ่อ แต่เขาก็ไปด้วยรอยยิ้ม เพราะรู้ว่าเด็กๆรอเขาอยู่ ครูครับ วันนี้สอนการบ้านอะไรครับ ครูครับ ผมเอาไข่ไก่มาให้จากบ้านครับ เสียงของเด็กๆนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงในหัวใจพี่นิดทุกวัน เขารักอาชีพครูค่ะ ไม่เคยคิดจะลาออก หรือหนีไปหางานที่เงินเดือนสูงกว่า แม้ว่าเงินเดือนของเขาจะไม่มาก ตอนนั้นเงินเดือนอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อเดือน แต่เขาก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง เรียบง่าย และมีเป้าหมายชัดเจน พี่นิดมีครอบครัวค่ะ อยู่กับภรรยาซึ่งก็เป็นครูเหมือนกัน แต่สอนอยู่โรงเรียนคนละแห่ง และมีลูกด้วยกันสามคน คนโตอยู่มัธยมต้น ส่วนคนเล็กยังอยู่ประถม บ้านของพี่นิดไม่ได้หรูหราอะไร เป็นบ้านไม้ครึ่งปูนหลังเล็กๆ มีแปลงผักเล็กๆข้างบ้าน มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน รถกระบะเก่าๆหนึ่งคัน ที่ผ่อนมาได้ครึ่งทาง และมีความรักเต็มบ้าน แม้ชีวิตจะไม่ได้สุขสบาย แต่พี่นิดกับภรรยาก็พยายามดูแลลูกๆให้ดีที่สุด บางวันก็สอนลูกทำการบ้าน บางวันก็พาไปทำบุญ ปลูกต้นไม้ หรือเลี้ยงไก่หลังบ้านกันเอง เขาเชื่อในความอบอุ่นของครอบครัว และการเลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจ แต่ถึงจะมีความสุขแค่ไหน ภาระในฐานะหัวหน้าครอบครัวก็ยังเป็นสิ่งที่กดดันพี่นิดทุกวัน รายได้รวมกันของเขากับภรรยาแค่หมื่นปลายๆ ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งบ้าน ค่ากิน ค่าเรียน ค่ารักษาพยาบาล พอถึงปลายเดือน บางทีก็ต้องหยิบยืม บางก็รูดบัตร บางก็ขอผัดผ่อน เราจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดไม่ได้ พี่นิดเคยพูดแบบนี้กับภรรยาค่ะ เขาเริ่มรู้สึกว่าถ้าอยากให้ลูกๆมีโอกาสในชีวิตมากกว่านี้ เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่ม ต้องหารายได้เสริม ต้องลุกขึ้นมาขยับตัวให้มากกว่าที่เคยทำ และนั่นล่ะค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนจากครูบ้านนอกที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย มาเป็นพ่อบ้านสายลุยที่พร้อมจะลงทุนเพื่ออนาคตของครอบครัว จุดเปลี่ยนของชีวิต อยากให้ครอบครัวอยู่ดีกว่านี้ หลังจากที่พี่นิดใช้ชีวิตแบบข้าราชการครูไปวันๆ แม้จะเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นในครอบครัว แต่ลึกๆ เขารู้ตัวดีว่า รายได้ที่มีอยู่มันไม่พอ ค่าผ่อนบ้านยังไม่หมด ค่ารถ ค่ากิน ค่าเทอมลูกทั้งสามคนที่เริ่มมากขึ้นทุกปี และยังมีเรื่องฉุกเฉินที่โผล่มาไม่รู้วันไหน ค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมรถ หรือแม้แต่ค่าซื้อชุดนักเรียนใหม่ วันหนึ่ง หลังเลิกสอน พี่นิดนั่งเงียบๆใต้ต้นไม้หลังโรงเรียน เขาเปิดสมุดจดเล่มเล็กๆ ที่บันทึกค่าใช้จ่ายในบ้านไว้ เลขตัวแดงที่บ่งบอกยอดหนี้สินมันชัดเจนเหลือเกิน และวันนั้นล่ะค่ะ ที่เขาตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เขาเริ่มมองหาอาชีพเสริมที่พอจะทำได้หลังเลิกงาน บางคนแนะนำให้ขับ Grab บางคนบอกให้ขายของออนไลน์ แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจเขามาตลอดคือ การเลี้ยงไก่ไข่ ทำไมถึงเลี้ยงไก่ไข่ ก็เพราะที่บ้านพี่นิดมีที่ดินว่างอยู่หลังบ้านประมาณหนึ่งงาน ตอนเด็กๆ เขาก็เคยช่วยพ่อแม่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบพื้นบ้านมาก่อน แม้จะไม่มีประสบการณ์จริงจัง แต่เขาก็คิดว่า ถ้าเลี้ยงดีๆ ขายไข่ทุกวัน รายได้คงพอเลี้ยงครอบครัวได้แน่ พี่นิดไม่รอช้า เขาเริ่มศึกษาหาข้อมูลทุกวัน หลังเลิกสอนก็นั่งอ่านในโทรศัพท์ ดู YouTube ฟังคลิปเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ บางคืนก็นอนดึกจนภรรยาเป็นห่วง และในที่สุด พี่นิดก็ตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่ เขาเอาเงินเก็บที่มีอยู่ทั้งหมด ไปซื้อไก่ไข่กว่า สามร้อย ตัว สร้างโรงเรือนแบบง่ายๆ ซื้อรางน้ำรางอาหาร เครื่องให้อาหารอัตโนมัติ รวมทั้งหมดเป็นเงินหลักแสนบาท เขาบอกภรรยาว่า ขอลองดูสักตั้งนะ ถ้ารอดครอบครัวเราจะดีขึ้น ภรรยาแม้จะไม่มั่นใจ แต่ก็เข้าใจและยอมช่วยดูแลในช่วงที่เขาไปสอนหนังสือ แรก ๆ ทุกอย่างดูจะไปได้ดีค่ะ ไก่ออกไข่ทุกวัน ขายให้ชาวบ้านในหมู่บ้านและตลาดใกล้บ้าน บางวันก็มีพ่อค้าขับรถมารับถึงหน้าบ้าน รายได้วันละหลายร้อย บางวันแตะพันบาท ครอบครัวเริ่มยิ้มออก พี่นิดเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง แต่แล้วเหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ โรคระบาดสัตว์ปีกที่ไม่มีใครคาดคิดก็มาเยือน อยู่ดีๆ ไก่เริ่มซึง ไม่กินอาหาร และทยอยตายลงวันละหลายตัว พี่นิดใจหาย รีบพาไก่ไปให้ปศุสัตว์ตรวจ ผลคือเป็นโรคระบาดรุนแรงที่กำลังระบาดในพื้นที่ตอนนั้น เขาทำทุกอย่างเท่าที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะทำได้ ฉีดยา รักษา ทำความสะอาดโรงเรือนอย่างเข้มงวด แต่มันก็ไม่ทัน ในเวลาไม่ถึงเดือน ไก่กว่า สามร้อย ตัวตายเกือบหมด เหลือไม่ถึง ยี่สิบ ตัวที่ยังพอออกไข่ได้ รายได้หายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หนี้ก้อนใหญ่จากการลงทุนก็ค้างอยู่ตรงหน้า เขาแทบไม่อยากลุกจากที่นอน น้ำตาลูกผู้ชายไหลเงียบๆหลายคืนติดกัน ภรรยาก็เครียดจนไม่พูดอะไร ส่วนลูกๆก็ได้แต่มองพ่อแม่ด้วยความไม่เข้าใจ บางวันเจ้าหนี้โทรมาทวงเงิน บางวันมีจดหมายแจ้งเตือนจากธนาคาร บ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นบ้านที่เงียบและอึดอัด แต่สิ่งที่น่าเคารพที่สุดในตัวพี่นิด คือเขาไม่ยอมแพ้ เขาเคยบอกกับภรรยาว่า พี่ผิดเองที่วู่วาม พี่ไม่มีประสบการณ์ พี่ยอมรับ แต่พี่จะไม่หนี จะค่อยๆ แก้ไปทีละอย่าง พลิกชีวิตจากหนี้วางแผนการเงินใหม่ เริ่มต้นเกษตรผสมผสาน หลังจากธุรกิจไก่ไข่ที่หวังจะพาครอบครัวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า พังลงอย่างไม่เป็นท่า พี่นิดไม่ใช่แค่เสียเงินเป็นแสน แต่ยังเสียความหวัง ความมั่นใจ และเกือบจะเสียรอยยิ้มในครอบครัวด้วย เขายอมรับกับตัวเองตรงๆว่า พี่พลาดเพราะไม่รอบคอบ แต่นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เริ่มจากการวางแผนการเงินแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน ในอดีตพี่นิดใช้จ่ายแบบเดือนชนเดือน ได้เงินมาก็ใช้จ่ายตามจำเป็น บางทีก็ซื้อของเข้าบ้านโดยไม่ได้วางแผน แต่เมื่อทุกอย่างถึงทางตัน เขารู้เลยว่าจะปล่อยให้เงินไหลออกทุกทางแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว พี่นิดเริ่มต้นจากกระดาษแผ่นเดียว เขานั่งเขียนหนี้สินทุกก้อน ทั้งหนี้ธนาคาร หนี้บัตรเครดิต หนี้ชาวบ้าน หนี้จากการลงทุน รวมออกมาแล้วเกินกว่า สี่แสน บาท ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงถอดใจแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ดูตัวเลขเพื่อตกใจ เขาดูเพื่อจะสู้ พี่นิดเริ่มศึกษาการจัดการหนี้แบบจริงจัง แบ่งหนี้ออกเป็นกลุ่ม หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงมาก เขาพยายามติดต่อขอผ่อน หรือเจรจาขอลด ส่วนหนี้ที่ดอกเบี้ยน้อย เขาวางแผนผ่อนยาวๆ แต่ต้องไม่เบี้ยวอีก เขาทำบัญชีรายรับรายจ่ายในบ้านทุกวัน จดทุกบาทที่ใช้ แบ่งรายจ่ายออกเป็นจำเป็นกับฟุ่มเฟือย และที่สำคัญเขาให้ลูกๆ และภรรยามีส่วนร่วมในการวางแผนด้วย ทุกคนรู้ว่าบ้านเรากำลังผ่านช่วงวิกฤต แต่ทุกคนก็พร้อมจะช่วยกัน เริ่มใหม่แบบพอเพียง สู่เกษตรผสมผสาน หลังจากล้มจากไก่ไข่ พี่นิดกลับมามองที่ดินหลังบ้านของตัวเองใหม่ ที่ดินหนึ่งงานเดิมที่เคยเป็นโรงเรือนไก่ เขาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด พี่นิดเริ่มปลูกผักสวนครัวง่ายๆ อย่างผักบุ้ง ผักคะน้า ต้นหอม เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เล็กๆ เลี้ยงไก่พื้นเมืองไม่ถึง สิบ ตัวเพื่อเก็บไข่ไว้กินเอง และเลี้ยงเป็ดไข่ ห้าถึงหก ตัว โดยเน้นใช้เศษอาหารในบ้านเป็นอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุน แนวคิดของพี่นิดคือ เกษตรเพื่อกินก่อน ขายที่หลัง ทุกอย่างที่ปลูกและเลี้ยง เขาเน้นเอาไว้ใช้ในครอบครัว ไม่ต้องซื้อผักจากตลาด ไม่ต้องซื้อไข่ ไม่ต้องซื้อปลากระป๋อง ประหยัดค่าใช้จ่ายเดือนละหลายพันบาทเลยค่ะ และเมื่อเหลือเขาจึงค่อยๆขาย เริ่มจากวางขายหน้าบ้าน มีเพื่อนบ้านแวะมาซื้อผัก ซื้อไข่ ซื้อปลาดุก รายได้อาจไม่เยอะแต่สม่ำเสมอ จากที่เคยคิดใหญ่ในครั้งแรก พี่นิดกลับมาเริ่มใหม่แบบเล็กแต่มั่นคง เขาไม่รีบ ไม่เร่ง แต่เดินไปทีละก้าวด้วยความรู้ ความเข้าใจ และความพอเพียง พลังของความรู้ที่ไม่ได้มาจากในห้องเรียน พี่นิดไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ เขาเริ่มเข้ากลุ่มเกษตรกรใน Facebook ศึกษาวิธีทำปุ๋ยหมัก ใช้น้ำหมักชีวภาพ ลดต้นทุนการเลี้ยงสัตว์ เขายังเรียนรู้การเพาะถั่วงอกขาย การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ลองผิดลองถูกแบบคนไม่มีทุนแต่มีใจ และเมื่อเห็นว่าช่องทางไหนทำได้จริง เขาก็ชวนลูกๆมาช่วยกัน เด็กๆ เริ่มสนุกกับการปลูกผัก เก็บไข่ และช่วยพ่อแม่ขายของ กลายเป็นกิจกรรมครอบครัวที่สร้างรายได้ และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นไปพร้อมกัน เริ่มมีรายได้เสริมแบบยั่งยืน พี่นิดแบ่งรายได้จากอาชีพเกษตรออกเป็น สาม ส่วน ข้อแรกเอาไว้ใช้จ่ายประจำวัน ข้อที่ สอง เอาไว้ลงทุนต่อยอด เช่น ซื้อเมล็ดพันธุ์หรืออุปกรณ์ และข้อที่ สาม คือเงินชำระหนี้ที่เขาจะไม่พลาดแม้แต่เดือนเดียว ทุกเดือนเขาค่อยๆ ตัดหนี้ทีละก้อน บางก้อนหมดเร็ว บางก้อนนานหน่อย แต่พี่นิดไม่ท้อ เพราะเขารู้ว่าเขากำลังเดินขึ้นเขาด้วยสองเท้าที่มั่นคง และที่สำคัญ เขาไม่ได้เดินคนเดียว มีภรรยาเดินเคียงข้าง มีลูกๆที่โตพอจะเข้าใจ และมีความเชื่อมั่นในหัวใจ ว่าเขาต้องพาครอบครัวผ่านมันไปให้ได้ ปลดหนี้หมดใน ห้า ปี ครอบครัวเล็กที่ชนะด้วยหัวใจใหญ่ ห้า ปีสำหรับบางคนอาจเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต แต่สำหรับพี่นิดแล้ว ห้า ปีนี้คือเส้นทางของการล้างแผลใจและปั้นชีวิตใหม่ขึ้นมาจากศูนย์ ย้อนกลับไปวันแรกที่เขานั่งหน้ากระดาษ เขียนรายชื่อเจ้าหนี้ทีละราย จดตัวเลขหนี้แต่ละก้อนอย่างไม่กลัว ไม่มีเงินก้อน ไม่มีโชคช่วย ไม่มีมรดก มีแค่ครอบครัวเล็กๆ กับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ วินัยคืออาวุธลับของคนธรรมดา ตลอด ห้า ปี พี่นิดใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาที่มีวินัยสุดขีด เขาไม่เคยเบี้ยวหนี้แม้แต่เดือนเดียว แม้บางเดือนจะมีแค่เศษเงินเหลือติดบัญชี แต่เขาก็ยังแบ่งจ่ายหนี้เท่าที่ไหว แล้วบอกเจ้าหนี้ทุกคนตรงๆเสมอว่า พี่ไม่หนี ขอเวลาพี่จะทยอยจ่ายให้หมด จากคนที่เคยถูกดูแคลน วันนี้กลับได้รับคำยกย่องว่า พี่เป็นคนมีสัจจะ เกษตรผสมผสานเลี้ยงชีวิตและจิตใจ กิจการเกษตรเล็กๆ ที่เริ่มจากผักไม่กี่แปลง กลายเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง พี่นิดไม่ได้ทำเพื่อขายอย่างเดียว แต่เขาเปลี่ยนพื้นที่เล็กๆ หลังบ้านให้เป็นระบบชีวิตที่ยั่งยืน ปลูกผักหลากหลายตามฤดูกาล เลี้ยงไก่ เป็ด ปลาแบบพึ่งพากัน ทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ใช้น้ำหมักชีวภาพลดค่าใช้จ่าย ปลูกพืชผสมกันในแปลงเดียว เพื่อไม่ให้ดินเสื่อมสภาพ วันหยุดแทนที่จะไปเดินห้าง พี่นิดกับลูกๆจะอยู่ในสวน ถอนหญ้า เก็บไข่ พรวนดิน เก็บถั่วฝักยาว เป็นโมเมนต์เล็กๆ ที่สร้างสายใยใหญ่ในครอบครัว ครอบครัวที่เหนียวแน่นเพราะวิกฤต หลายครั้งในชีวิต ปัญหาหนี้สินทำให้หลายครอบครัวแตกแยก แต่ของพี่นิดกลับตรงข้าม ยิ่งลำบากเขายิ่งใกล้ลูกใกล้เมียมากขึ้น จากที่เคยนั่งดูทีวีคนละเครื่อง วันนี้ทุกคนกินข้าวด้วยกัน ใช้ชีวิตเรียบง่าย พูดคุยเรื่องต้นไม้ เรื่องไข่เป็ด เรื่องผักสดมากกว่าข่าวดารา ลูกๆเริ่มรู้คุณค่าของเงิน รู้ว่าของกินทุกคำมีเหงื่อของพ่อแม่เป็นเครื่องปรุง และพี่นิดเองก็ได้เห็นว่า ครอบครัวไม่ใช่ภาระ แต่คือพลังใจ ชำระหนี้ก้อนสุดท้ายด้วยรอยยิ้ม ครบ ห้า ปีเต็ม เช้าวันหนึ่งในเดือนมีนาคม พี่นิดเดินไปที่เคาน์เตอร์ชำระหนี้ ยื่นเงินสดก้อนสุดท้ายในมือ พร้อมเอกสารทั้งหมด เจ้าหน้าที่ธนาคารยิ้มให้ พร้อมกับพูดว่า ยินดีด้วยนะคะคุณครู หนี้ของคุณหมดแล้วค่ะ พี่นิดยิ้ม น้ำตาซึมแบบเงียบๆ มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวดเหมือนวันแรกที่ล้มเหลว แต่มันคือน้ำตาแห่งความสำเร็จที่ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความอดทน ความรัก และวินัยล้วนๆ จากครูบ้านนอก สู่แรงบันดาลใจให้คนทั้งอำเภอ หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องราวของพี่นิดเริ่มถูกเล่าต่อ ชาวบ้านแวะมาถามเคล็ดลับการจัดการหนี้ เพื่อนครูมาขอคำแนะนำเรื่องการปลูกผัก และพี่นิดก็ไม่เคยหวงความรู้ เขาบอกทุกคนว่า พี่ไม่ได้เก่งอะไรหรอก พี่แค่ล้มแล้วไม่ยอมล้มซ้ำจุดเดิม ทุกวันนี้พี่นิดยังเป็นครู ยังสอนเด็กๆในโรงเรียนเล็กๆ กลางทุ่งนา แต่เขาไม่ใช่แค่ครูในห้องเรียน เขาคือครูชีวิตให้กับใครอีกหลายคน ที่กำลังสู้กับปัญหาหนี้สิน สู้กับชีวิตที่เหมือนหมดทาง พี่นิดอยากฝากไว้กับทุกคนว่า ต่อให้เริ่มด้วยศูนย์ ต่อให้มีหนี้ล้นตัว ถ้ามีใจที่ไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเราจะยืนขึ้นใหม่ได้อย่างสง่างาม หวังว่าเรื่องราวของครูพี่นิดจะเป็นแสงสว่างให้ใครที่กำลังรู้สึกมืดมน จำไว้นะคะ ความพ่ายแพ้ไม่ได้น่ากลัว เท่าการไม่ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของพี่นิดเป็นแรงบันดาลใจ หรือพลังใจให้คุณบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องราวชีวิตของคุณให้เราฟังบ้าง เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า